จริงๆว่าจะรอให้เพลง Sociopath มันออกจากหัวไปก่อน มันไม่ออก ก็ไม่ต้องออก ต่อเลย หาคำตอบให้แล้วว่าเพราะอะไรถึงต้องแยกเป็น2ส่วนจากตอนที่6 อันนี้ตอนที่7 คลิปต่อท้ายเป็นวิดีโอจะอยู่ตอนนาทีที่7เป๊ะๆก็คือว่า ในส่วนของ ด้านบนในส่วนของย้อนหลังมันจะมีคำว่า อยู่6เดือน แล้วพอหมุนไปแป๊บนึงมันก็จะขึ้นมาเลยแค่30วันอะไรประมาณนี้ ตรงนั้นน่ะก็แปลว่าอายุที่มันจะเก็บไว้ให้ใช่ไหม มันมีส่วนที่คล้ายๆ Nimo TV ไทย แต่มันก็มีส่วนที่ไม่คล้ายด้วยเช่นกัน แต่เอาเป็นว่า มันถูกเก็บ ข้อมูลย้อนหลังตรงนี้มันถูกเก็บไป2ตัว ก็คืออันที่เอาไปอ้างว่าคนนี้ผิดคนนี้ละเมิดเหยื่อเนี่ยผิดเหยื่อเนี่ยละเมิด แล้วก็เอาวิดีโอนั้นไปถูกไหม แล้วเสร็จแล้ววันดีคืนดีวิดีโอตัวเนี้ยก็มาอยู่ส่วนข้างล่างที่ไม่ได้อยู่ตรงย้อนหลัง ซึ่งการย้อนหลังกลับขึ้นไปอ่ะไม่มีแล้ว ซึ่งคุณจะเห็นว่าวิดีโอย้อนหลังอ่ะมันจะมีรูปถังขยะอยู่ข้างหลังทุกคลิปเลย ก็แปลว่าต้องเป็นเจ้าตัวเท่านั้นที่จะลบทิ้งไปได้ แต่นี่ก็เท่ากับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนกล่าวหาว่าละเมิดเนี่ย เป็นคนลบทิ้งออกจากย้อนหลัง เพราะว่ามันไม่ใช่เงินที่จะแบบโอนไปที่ตัวเองแล้วเลยต้องลบตรงนี้ทิ้งเพื่อโอนไปว่าเป็นเงิน5บาทที่ตรงนี้หายไปก็ไปโผล่ตรงนู้นมันไม่เกี่ยว ประมาณนั้น ทีนี้ เราก็จะมางงว่าแล้วข้างล่างเนี่ยมันจะแยกไว้เพื่ออะไรถูกไหม โดยปกติแล้วเวลาเราค้นหาสินค้าหรือทำรายการในแพลตฟอร์มใดๆ มันจะมีคำว่าเรียงตามวันที่ ใช่ไหม เรียงตามวันที่เรียงตามความนิยม เรียงตาม อดีตก่อนหลัง อะไรเรียงตาม อะไรก็ตามอ่ะที่มันจะสามารถเป็นประเด็นได้อะว่าไล่จากบนลงล่างด้วยเนื่องสาเหตุอะไรอะไรอย่างนี้ ต่อมา แต่ไลฟ์ย้อนหลังเนี่ยก็คือเป็นเรียงตามวันที่โอเคนะก็มีรูปถังขยะอยู่ข้างหลังเพื่อให้เจ้าตัวเท่านั้นที่สามารถลบได้ก็เท่ากับว่า เจ้าหน้าที่ที่มากล่าวหาที่ไม่มีชื่อเนี่ย ลบทิ้งทั้งสองอันแล้วก็หาว่าละเมิดด้วยทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเวลาที่จะกล่าวหาใครโดยเฉพาะการกล่าวหาแบบว่าเขาผิดแน่นอน 100% ขนาดที่ปาเป้ามาเลยว่าคุณมันผิดอย่างนั้นอย่างนี้ 1 2 3 4โดยที่ไม่แนบหลักฐานหลักฐานมันต้องยังอยู่ที่เดิม ในย้อนหลังเพื่อให้เจ้าตัวไปดูว่าวันที่เท่าไหร่กี่โมงไปดูหลักฐานตัวเองในย้อนหลังได้ถูกป่ะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องลบมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องลบ ทีนี้ไปด้านล่างซ้ายที่แบบตอนแรกมันเป็นเลขประมาณ 78 แล้วอยู่ดีมันก็เด้งขึ้นมาใช่ไหม ทีนี้เราตั้งคำสงสัยว่ามันต่างกับตรงย้อนหลังยังไงซึ่งมันต้องต่างอยู่แล้ว ที่ตาเห็นแล้วก็ที่เป็นกฎแยกที่เจ้าตัวจะรู้เองเจ้าหน้าที่หรือใครจะรู้เองว่าทำไมต้องทำแยกออกเป็นสองส่วนทุกอย่างอะ ถ้าในเหมาะนี่มันเกม 3D เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้อง เหมือนกับแบบว่าแท็กติกต่างๆนึกออกไหมมันไม่ใช่การที่ว่าแบบเพื่อความสวยงามก็เลย ทำไว้แบบหลายๆหย่อมอะไรมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ทีนี้พอมาวันนี้เนาะ ไอ้ส่วนข้างล่างที่เป็นเลข10ที่นอกจากย้อนหลังเนี่ย ที่เหมือนกับว่า2หลักฐานนั้นอะจะมาอยู่ตรงนี้แทน ซึ่งก็ question mark กันไว้ในตอนที่แล้วว่างั้นเงื่อนไขแล้วกด แล้วเอามาไว้ตรงนี้เพื่อ ทีนี้พอมาวันนี้มันลดลงไปเรื่อยๆวิดีโอ ซึ่ง คลิปตอน7นาทีก็จะเห็นว่าย้อนหลังมีวิดีโอเรียงตามวันที่ แล้วก็มาตรงเลข9เลข10ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการเรียงตามกรณีอื่น ซึ่งตรงเนี้ย มันหายไปวิดีโอมันหายไปถูกไหม ก็เท่ากับว่าเรื่องมันเกิดขึ้นประมาณ1อาทิตย์ ก็เท่ากับว่าการหมดอายุของส่วนล่างเนี่ย แล้วลบอัตโนมัติหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่ลบเนี่ย มันหมดเวลาได้ไวกว่าไง แล้วคุณนึกถึงความ make sense ว่าการที่เราใส่ร้ายใครว่าละเมิดว่าผิดกฎหมายของแอปของประเทศแอป ดังกล่าวที่แยกตั้งตนออกมาสร้างกฎหมายเองเนี่ย คุณคิดว่า เวลาใครมาละเมิดเราหรือโจรมาขโมยมาแฮกระบบเรามาทำอะไรเราก็ตามเนี่ยหลักฐานนั้นอะ มันจะต้องอยู่อย่างน้อยก็ต้องเท่ากับหลักฐานอื่นที่ไม่มีความผิดใช่ไหมคือ30วัน หรือ100วันถ้าตามกฎห้างหรือกฎหมายทั่วไปกล้องวงจรปิดทั่วไปคดีฆาตกรรมอะไรพวกเนี้ย หรือของหายอะไรพวกเนี้ย แต่มันจะไม่น้อยกว่า30วันอยู่แล้วมันไม่มีความจำเป็นถูกไหม ยกเว้นมันมีกลิ่นว่า เป็นการใส่ร้ายเหยื่อเจ้าหน้าที่ใส่ร้ายเหยื่อก็เลยต้องลบให้มันให้หมวด วิดีโอมันอยู่ต่ำกว่า30วันแล้วรีบหายไปเลย ถ้าไม่รีบ save เก็บไว้ถูกไหมหรือถ้า save เก็บไว้แล้วดำเนินคดีทุกอย่างมีวันหมดอายุหมดเช่นคดีนี้คดี อะไรข่มขืนภายใน3ปีต้องจับคนร้ายได้อะไรก็ว่าไป คุณก็เคยเห็นอยู่ที่แบบว่าจับคนร้ายได้แล้วแบบเอ้ยคดีหมดอายุความแล้วมันมี2เด้ง เด้งแรกคือหลักฐานใกล้ตัวว่ามีอายุเท่าไหร่ ต่อหน้าเลยเด้งที่2คือกฎหมายโลก ว่าอายุ5ปีคนหายสาบสูญเราก็จะไม่ตามหาแล้วอะไรก็ว่าไป ทีนี้มัน มีจุดที่เอามาไว้ข้างล่างก็ตรงที่ว่า มันหมดอายุในอาทิตย์นึงไงไม่รู้ว่ากี่วันแต่ไม่ใช่หลักเดือนแล้ววิดีโอก็เริ่มหายไปแล้ว แล้วหลักฐานที่คืนมาที่อ้างว่าละเมิดมาไว้ตรงที่ ให้ถูกเคลียร์ออกไปให้เร็วที่สุดคุณคิดว่าเพื่ออะไร จริงๆแล้วอ่ะการที่ Shopee อ้างว่าตัวเองถูกละเมิดนู่นนี่นั่นโดยเหยื่อ คุณต้องมีนะว่าคุณเสียหายเรื่องอะไรเพราะเหยื่อมันก็ไม่ได้ได้เงินสักบาท แถมเสียภูมิปัญญา แล้วก็ลิขสิทธิ์สติปัญญาในการให้ความรู้ ตรงนั้นด้วยซ้ำโดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายโลกเลย ก็คือเสียความรู้อย่างเช่นการอธิบายเรื่องพระเช่าอย่างเงี้ย นู่นนี่นั่นไปกี่ชั่วโมงรวมทั้งหมดกี่วันไม่ได้ได้เงินสักบาท นี่แหละคือผู้เสียหาย แต่ตัวของ แอปหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีชื่อคุณเสียหายอะไรคุณเสียเงินเหรอหรือคุณเสียค่าเน็ตหรือคุณเสียค่าอะไร แถมคุณเอาข้อมูลของเขาอะ ที่คุณอ้างว่าเขาผิดอะ ที่เป็นข้อมูลที่เขาให้ความรู้คนอะ ไปไว้ให้มันหมดอายุเร็วขึ้นเพื่ออะไรในเมื่อคุณผู้เสียหายไม่ใช่หรอแล้วเสียหายอะไร1 2 3 4คุณเสียอะไรหรอ แล้วคุณชี้แจงอะไรมาไปที่มันมากกว่านี้ไหมนอกจากทำให้หลักฐานมันหมดอายุไวขึ้นไปใน7 วันมันย้อนแย้งอะ มันเหมือนกับว่า ต้องการให้หลักฐานเนี่ยหมดอายุให้เร็วขึ้นทั้งที่ตัวเองเป็นผู้เสียหายยิ่งเป็นผู้เสียหายยิ่งต้องอยากให้มันไม่มีวันหมดอายุแล้วก็โฮไว้เลย แต่ในส่วนที่กล่าวหาว่าคนนี้ผิด2กระทงอะยังแยกไว้อยู่เดี๋ยวไปทำให้ดูคลิปหลังๆยังจารึกไว้อยู่ในบัญชีประวัติอาชญากรของคนนั้นอะตลอดกาลในแอปนี้เหมือนในประเทศที่มีแบบบัญชีดำหมายหัวไว้ ว่าคนนี้เคยเข้าไปขโมยของบ้านคนอื่น2 ครั้งอย่างเงี้ย แบบ แต่ว่าคนที่กล่าวหาลบและทำลายหลักฐาน ให้หมดอายุภายในกฎหมายของตัวเองเอง แล้วก็ยิ่งเร็วยิ่งกว่ากฎหมายของโลกที่แบบอาจจะวิดีโอ100 วันอย่างเงี้ย อันนี้ให้ดูนะพิรุธ